ก็คือทุกอย่างแบบมันเป็นไปได้ค่ะหมายถึงว่าอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหมจริงๆมันเป็นไปได้แค่เราแบบเหมือนเปิดใจแล้วก็ลองให้แบบปล่อยให้มันเข้ามาลองกล้าเผชิญหน้ากับมันทุกอย่างเป็นไปได้
ค่ะ
ครับผมซึ่งรอบนี้ก็มาภายใต้คอนเซปต์ The Power of Possibility ครับผม
อ่าใช่ไหมส่วนมากส่วนมากคือเดินเดินทางกันอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เรา
ครับผม
ครับผม
ก็ต้องแบบสนิทชิดเชื้อกับทาง King Power กันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคือออกออกมาจาก King Power ก่อน
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอเขาได้ปรับโฉมใหม่ในปีนี้อะไรเงี้ย
คือผมก็รู้สึกว่า คือทางเอาเอางี้ก่อนดีกว่า พวกเราทุกคนนะครับยินดีมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจมากๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของของแคมเปญนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
พวกเราแต่ละคนเนี่ยก็จะ represent ในด้านต่างๆของทาง King Power ครับผมซึ่งแต่ละคนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่แต่ละคน
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าแบบ King Power คือแค่ duty free ถูกป่ะครับ แต่ว่าตอนนี้ทาง
ใช่
King Power อะเขาได้แตกลายธุรกิจออกไปในหลาย ๆ ลายมาก ไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องของโรงแรม หรือว่าเรื่องของ duty free แล้วก็ขยายไปทำอาออนไลน์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อืม มาแน่นอน
อืมอืม
ก็สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เรามา represent กัน
ครับผม
ซึ่งเราทั้งสิบคนเนี้ยถือว่าเป็นเป็น maker ใช่ไหมดำรงตำแหน่งนั้น
ครับผม
เออต้องมันต้องทำอะไรบ้างคะตรงนี้ที่ที่จะอ่าคุณเจฟคุณเจฟ
ก็ make possibility ไงครับ
จ้า
สร้างความเป็นไปได้ให้มันเกิดขึ้นนะครับ
เออใช่
ครับผม
แต่ผมยังไม่เข้าใจว่าความหมายคืออะไรนะครับ
ไหม
แต่ว่า
เออ
ผมล้อเล่นผมล้อเล่นผมล้อเล่น
เอออ่ะ โฟร์อีฟ ล่ะคะสาวๆเป็นไงบ้างเจ็ดคนได้มาร่วมงานกับโปรเจกต์นี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือแบบว่ามีแต่พี่ๆเบอร์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเราก็แบบตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็
เออ เอออุ๊ยอุ๊ยต้นหนึ่งมองละต้นหนึ่งมองละ
พี่หนึ่ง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 
แต่เราก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้มันแบบเป็นไปได้
เอออ่ะเออมีมีอะไรที่แบบชื่นชอบรู้สึกว่าเออที่นี่แหละฉันต้องมาหน่อยสำหรับ King Power
ผม
โอเคอะ
ใช่
ผม
พี่เจฟ
อ่ะทีละคนทีละคนทุกคนต้องตอ่บบท
ก็ได้ เอ อ ผมรู้สึกว่าอย่างที่บอกมันคอนเซ็ปต์มันคือ possibility อะไรเงี้ย
จ้ะ
คือผมรู้สึกว่า King Power ทำในสิ่งที่บางทีเราคิดไม่ถึงว่าจะทำแล้วมันก็เป็นความเป็นไปได้จริงๆ อย่างเช่นว่าอ่ะ click and collect อะไรเงี้ยที่แบบ
จ้ะ
อืม
คลิกก่อนแล้วก็เข้าไป collect ที่สนามบินหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าคอนเซ็ปต์มันเจ๋งมาก แล้วก็ไม่นึกว่ามันจะมีความเป็นไปได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งอนาคตก็จะมีแบบคอนเซ็ปต์เจ๋งๆอะไรเงี้ยออกมาแบบเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่าอ่าคอนเซ็ปต์ที่
อืม
King Power ปล่อยมามันมีความเป็นเฉพาะตัวของ King Power จริงๆที่แบบ
อืมอืม
ไม่มีใครที่จะทำได้แบบนั้นอ่ะแล้วมันก็เป็นเอกลักษณ์มากๆแล้วมันก็เจ๋งทุกอันอะไรเงี้ยผม
อืม
อืมอาจจะด้านหนึ่งบ้าง
ครับผม คืออย่างอย่างที่พี่เจฟบอกนั่นแหละว่าว่าพอเขาทำสิ่งที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ให้มันเป็นไปได้ อย่างเช่นทุกคนอาจจะเข้าใจว่าอ่า King Power จะต้องมีอ่า flight บินเท่านั้นถึงจะต้องซื้อได้อะไรเงี้ยซึ่งทุกวันเนี้ยเขาก็เลยเขาเรียกว่าเพิ่มเติมในส่วนของขาธุรกิจเพิ่มเติมก็คือเป็น
อ่า อ่า
The Firster ครับผม ซึ่งมีช็อปที่ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้โดยที่ไม่ต้องมี flight บิน
อืม
อะไรอย่างงี้ประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งรายอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเครือโรงแรมหรือว่าอ่าทางฝั่งกีฬาที่เขาแบบเหมือนเข้าไปมีส่วนร่วมในหลากหลายกีฬาอะไรเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าการช้อปปิ้งทางเว็บไซต์ที่สามารถส่งถึงบ้านได้เลยก็คือทุกอย่างเป็นไปได้จริงๆค่ะการช้อปปิ้ง
ในทีมหลากหลายกีฬา ใช่ครับ
อืม
อ่า
ครับ
อ่าน้องโฟร์อีฟค่ะมีอะไรผูกพันกับทาง King Power บ้างคะ สักหนึ่งตัวแทนก็ได้จ้ะนี่มีการสะกิดเพื่อนละ
อ่ะหนูเอง
เอาละ เลิศมาเหรอ
ก็จริงๆ อย่างที่บอกไปว่าแบบเป็นสายช้อปปิ้งกันหมด ซึ่งจริงๆ
จ้ะ
เราเคยใช้นะ Click and Collect ตอนที่เราไปญี่ปุ่นกันเออก็คือตอนนั้น
ล่าสุดไปญี่ปุ่นกัน
โฟร์อีฟ ไม่มีเวลาช้อปปิ้งเลยก็นี่แหละได้ King Power มาช่วยทำให้แบบมีแว่นตรงแว่นตา มีของเอยใส่ไปเลิศๆที่ญี่ปุ่น
เออ
ก็คือไม่ได้ไปซื้ออะไรที่ญี่ปุ่นเลย
อืมซื้อที่ King Power นี่แหละ
ซื้อที่พาวเวอร์ นะอ่ะฝากซะหน่อยนะสำหรับแคมเปญนี้ค่ะ The Power of Possibilities
ครับ
ใช่ผม มีเอสอะไรอ่ะเรียกอะไรละเออแบบ
ครับผมก็เอ่อขอฝากแคมเปญนี้ด้วยนะครับ The Power of Possibility นะครับผมก็ฝาก King Power ไว้ด้วยครับสำหรับใครที่มี flight บินนะครับหรือไม่มี flight บินนะครับก็สามารถ มาซื้อได้ครับที่ King Power รางน้ำนะครับหรือว่าจะเป็นอ่าทางออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คิงพาวเวอร์ ดอท คอม นะครับผมส่วนใครที่ไม่มี flight บินเนี่ยก็สามารถซื้อหรือว่าช้อปปิ้งได้นะครับที่ The Firster ครับผม
ครับ
Firster เออ Firster
คุณคุณ ครับผม
ครับผมก็
คุณคุณพูดหมดแล้วผมจะไม่เหลืออะไรพูด
เจเป็นตัวแทนทุกคนแล้วกันค่ะ
เอาผมผมนึกว่าเป็นตัวแทนผมอ๋อขออนุญาตผมขออนุญาตเป็นตัวแทนก็ขอฝากไว้นะครับ
อ๋อโอเคโอเค ครับผม
อยากให้ทุกคนได้สัมผัสประสบการณ์ที่สะดวกสบายแล้วก็ดีแบบนี้ครับผมฝากด้วยครับ
ครับผมครับผมฝากด้วย